สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำผัดหมี่จ้า หมี่ขาวนะคะ แช่น้ำไว้แล้วจ้า จะมาผัดหมี่ขาวจ้า ใส่แฮม มีแฮมนะคะ แฮม หอมแดงซอย มีผักกะหล่ำแล้วก็มีแครอท มีต้นหอมนะคะ วันนี้ไปซื้อตลาดไม่มีถั่วงอกขายนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ถั่วงอกจ้า โอเค เรามาทำกันเลยจ้า ใส่น้ำมัน โอเค หอมแดงซอย ใส่เข้าไป ผัดเส้นหมี่ง่ายๆจ้า ผัดหอมแดงให้หอมก่อน อ๋อหอมดีแล้ว ใส่ผักลงไป ใส่ผักก่อนนะคะ ผัดผักให้สุกก่อนจ้า แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ ใส่เส้นหมี่ลงไป ใส่พริกไทย พริกไทยพอประมาณ ตามด้วยสูตรนี้เราจะใส่น้ำปลาหน่อยนึงนะคะ มันจะได้หอมๆจ้ะ ใส่น้ำปลานิดเดียวนะคะ ใส่ให้มีความหอม แล้วก็ผัดก่อน ทีนี้เราก็ใส่เครื่องต่างๆเลยจ้า ซอสหอยนางรม ประมาณนี้ น้ำตาล ซีอิ๊วนิดนึง ใส่ผงคนอร์นิดนึง ใส่ผงคนอร์ไปนิดนึงนะคะ ตามด้วยแฮม ใส่แฮมเข้าไป ใส่ต้นหอมเข้าไป ผัดเลย ถ้าใช้น้ำมันหมูเนี่ยจะดีมากนะคะ น้ำมันหมูนะคะ เวลาผัดเส้นเนี่ยแนะนำให้ใช้น้ำมันหมูดีกว่า ผัดเส้นแล้วเวลาผัดเส้นเนี่ยน้ำมันหมูนะ มันจะอร่อย ผัดให้สุกก่อนนะคะ ผัดง่ายๆนะคะ ใส่งาเข้าไปนิดนึง ใส่งาเข้าไปนิดนึงจ้ะ โอเค ชิมดู พอดีแล้วแหละ ผัดเคยแล้ว เนี่ยอร่อยแล้ว อร่อยมาก อร่อยแล้วจ้ะ สุกแล้ว ใส่จานได้เลยจ้ะ โอเค อร่อย อร่อยมาก ผัดไม่ได้ใส่ไข่นะคะผัดแบบร้านอาหารจีนเขาผัด เวลาไปกินอาหารจีนแล้ว ก็จะสั่งโจ๊กแล้วก็จะมีผัดหมี่เขาก็จะผัดแบบนี้นะคะ เขาไม่ใส่ไข่เขาจะผัดแบบนี้แหละ ถั่วงอกจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้จ้ะ โอเคจ้า ผัดหมี่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ทานโจ๊กจ้ะวันนี้นะคะ ผัดหมี่กับโจ๊กจ้ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ